สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมัธยมตนนองวสมีทางฟังลาฟังไอยหรือตานประเทศคือ <Wars> มีตปหนมกพิการชาวซูซ้งชาวเสงชาวลาวเลยน้องบริแสงกันนั้นเนาะทำเยสิออกไปเยี่ยมทานน่ะน้องตะคีดเพื่อนเนาะโดยนีชาวไททจะมาแกะกองเนาะเป็นกองชาวแม่ซึ่งมาเพืใจดีเนาะเป็นคนซื่อในตระเสง เป็นมาชื่อไห่พอได้ใส้เนาะอันนี้แสงบนโบแกคือคือกระปองสั่ัๆใหญ่ๆหนึ่งเนาะเบอร์แนนนั่นคือว่าโบใหญ่กันไหมเนาะเนาะจะเป็นพาวิ่งแสงสั่งในลาซาด่านะอ่าท้าประกันหนึ่งปีเนาะจะได้จะได้มาบ้นี้สั่งในลาซาด่าหากระมาพหอมีวานนี่ยมันจะเลยลงมาแกะดู ้องมันเด็กอยู่ในนกปปล้หน่อยหนใึ่งเนาะแสดงสัญญาออกไปอีกแป๊หน่อยเพราะว่าเปิดพัดลมมัน้อนอากาศมัน้องนาครับนั่นยูหงอกับบ่ค่อยมีอันนั้นไส่เนาะจากพี่ใหญ่จะดีทพิ่นซื้อเท้าแดงให้ทางเกษรคือแมีมพัพพลเนาะดูอดเป็นนั่นเพิ่นซื้อสแสดงละพอนได้ใส้เด้อเวลาเขากันนะ ตันี้บมมีสายสากตัวนี้ก้อ,อนใหญ่ดีเนาะโดยก้อนใหญ่เลยเนาะอ่ะากระแสงสัางในลาซาด้าเนาะบุด้ดีบวกกับฟขนทรงนันคือพันกับเจ็ดสิบาทเนาะหนึ 1, ่งพันกับเจ็ดสิบบาทแบบมาหอดอลวเนาะโดยราชนีเด่นเด่นแบบไซดนะคะตัวน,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 นี้น่าจะเป็นหูนเนาะมันจะปิดได้เนาะจะเป็นหูเสียบสาย ยับสายสากเนาะมีโอ้โหมีจักรูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเบิร์ก่อนเด้อโอ้ดยก็มีอยู่โดยเนาะั้างในกล่องก็จะมีมีถงเนาะมีถงผ่าให้เขาใส่เป็นมีห่อของคนเนาะจะมีสาย เออมีใส่สาเนาะสายตัวนี้น่าจะใส่ดีนะนี่ใสยใหญ่เนาะแตเสียแต่สั่นสั่นไปน้อยหนึ่งเดี๋ยวนี่ก็จะใส่สายแบบนี้เนาะเกาแสงกัคือซีปบอนที่ว่าบ่มีไฟกันคือซีไส้ตัวนี้ได้เนาะก็บเาแซงกั ขอขอบุณขอบคุณเนาะทางอะฮะแม่วีพะพรนเพื่อนเนาะที่ว่าเป็นแรงเห็นความสําคัญว่าเวลาไปถ่ายคลิปแล้วแสงมีบอสลายไปกับบางบอกับมีไฟบางบอลก็มีไฟเนาะแต่ว่าส่วนหลายที่ว่าแส,สงไปถ่ายคลิปก็คือจะบบมีไฟเป็นส่วนหลายเนาะกะัะขอขอบุณขอบคุณเนาะทางแม่วีพะพรเพื่อนเนาะที่ว่าเพิ่พนเงินเห็นใจแส,สงเนาะซื้อวอร์แบงค์ให้โดยกับ ขอให้แม่เป็นอยู่ดีมีแหงเด้อเนาะปัสจากรลกูกใครใครเจ็บเนาะเดินทางไปใส่มาใส่กบขอให้แค่ภาคตลอดปลอดภัยเนาะนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเนาะโยกะขอให้แม่อยู่ดีมีแหงเด้อเจริญกำลังในหน้าที่การงานเนาะบุญกุศลที่แม่ได้เฮ็ดได้สร้างได้กระทำเนาะในมื้อน,นี้ก็ขอให้กุศลพนุอนั่นทรงตับคืนหาแม่ 100, ร้อยเท่าพันทวีเด้อเนาะวันนี้กะก็นแสนกะ ซีเรนไซด์เนะาะเราพอบ่างมีตัวที่แม่เป่นซื้อใหญ่เนาะกต่จะแสงมือคือประชัยประมาณนี้เนาะไงไงบอสทุกคนทีแรกคือบาร์ซิประมาณแบบซ้ำซ้ำคำนี้อันเป็นใหญ่ใหญ่กลมอีกเนาะใหญ่กลมขนาดพอแสงขุกคนมือใหญ่เนาะอันนี้อันนีใหญ่กลมะนนจะแสงอีกแต่ว่าคือสีใรนได้ดีเพราะว่าเห็นอะรีวิวเนาะรีวิวอยู่ในอ่ะในแอป เจ้ารีวิวว่าไส้ได้สามสี่ปีนะกะเป็นรุ่นที่ว่าดีวันนี้ได้ยินอนะในรีวิวบนเนาะเสะแสง้อนทีร้างเครื่อกนกตเบึงรีวิวเนาะบึงรีวิวว่าไส้ดีไส้พักไส้ยังองนะแต่ว่านี่ห่อน,นี่ก็ะถือมาไส้ดีเลยกะขพอเข้าใจทั้งแม่มีพาร,ร์พนเพิ่อีกข้างหนึ่งเนาะที่ว่าเพ่นแลเห็นว่าสแสงกันโมเมีนแบตเตอรี่เนาะเวลาไปหั่นไปนีสลาย เป็นกันจะโทรหาเฉลียงอยู่เรื่อยๆเนะาะทั้งแม่แม่มีพักทนอนเพิ่นเนาะจะขอความบุญอขอบคุณเพออิ่นหลายๆเนาะโดยสเสลียงก็นั่งเป่าเบิ้งอาการของน้องกระทิงเพิ่นเลยเนาะยังอยูย่หงหมกุลเก่ามือนี้เพิ่นวัสิเอาน้องไปซองไฟฟ้าเบื้องคือที่งก็ได้ไปแล้วตอนนี้ก็ 3, สามโมงใกล้ชิดสี่โมงแล้วเนาะสี่โมงยังละ พราะว่าจะแซงงานไปทำหมอเพื่นว่าหมอค้าแล้วพว่ามื่อนี้ก็จะกินเลี้ยงปีใหม่เนาะยู่ห้อง,อง,องนอนี่คือสิบุมีผููใด้าน้องไปน่าจะมืออื่นท่านน้องได้ออกกระสงสัยยังเป็นลังปีใหม่อยู่ดโดยสาแสงกะนางอยู่เป็นมสูสาทองเพื่อนเนาะมิเตเพินอยู่ผูดเดียวมือนี้ก็ได้อยู่เป็นมูเพิ่นตอนมีผูแวาผูลมน้ำเพิรนนะนะ เป่นนอนอยังม่ตื่นบะเนี่ยลูกแกนอนยังบม่ตื่นปะเนี่ยกำลังถ่ายคลิปโดยเนาะแสงกับสีนางอยู่เป็นมมอเพิ่งตึมนจากนอวก็บยังสีออเมือนอนนะทางลุงวงกับไปแต่เศร้าเพิ่ยังบ่เห็นมาตอนนี้เนาะคอยถามเพิ่นเพิ่นมาปวดเพิ่นมือเหอนมาสักกับบว่เออมือเือนบนรูมือใส่เนาะคอยมาหัวนอีสิบโมงสิบโมงเศร้า เพราะว่าช่วงนี้หันมาเสมากับโบเศร้าไปเลยเนาะเพราะว่าลูกของเสงเงันโบได้ไปหงเฮียนเพื่อนโบได้ไปหงเฮียนก็ต้องด้่น่วเพื่อนเนี่ยเพื่อนอยู่กับป้าเพื่อนเนาะยวเพื่อนอยู่แล้วก็ได้ซื้อขนมซื้อย่างไงเพื่อนอะไรเพื่อนอยู่แล้วจังเคยได้ออกมาแบบนี้นะมาเมื่อเช้านี้ก็บโบเห็นโบเห็นทางลุงวงเพื่อนเนาะเดี๋ยวนี้สี่โมงแล้วก็ยังโบเห็นเพื่อนอยู่กะสะท้องกับนั่งอยู่ในห้องเน้องเมอ่อกี้เนาะเพื่อนตื่นแล้วตอน สว่วงหนึ่งอน้องพนอนรับแต่วันนี้พ่นตื่นแล้วตื่นแล้วก็ห้องหาแม่แม่ก็ได้ไปเฝ้าเบื้องเราก็พื่ทรงไม่เมื่อยสะท้องก็ได้เมื่อยเจ๊ซีเมื่อยใจนำลูกเจ๊ซีเมื่อยใจนำไข่คนนี่เป็นแบบวงจะแซงกันมู่้ี่ช่วยได้ไดไดไดอะไเนาะกต่ที่แม่แม่น่งอยู่เป็นมง เมื่ดมือไม่ด้สะแสงก็ไม่ได้ไปใส่เนาะก็ยูเฝ้าเรายู่เบิงเราคือบ่มีบอลพิงเนาะสะทองก็ไดนะ้เช่นทรงอุใ้ใส่ก็มีบอลพิงอย่างนี้นะ่าอย่างไรก็พ่ได้เพราะว่าเราเพชรอย่างก็ะโปเป็นหนังสือก็ะโเป็นช่วยไปิบอกว่าแนวใด คนก็เป็นคนซื่อๆเนาะเอื่อ,อ,อยๆแบบมองพงอะไรแต่แม่ในเบื่องส่งคือสีที่ดุก,กน้องพงหน่อยหนึ่งนะมือมังสวยเราก็ย่านย่านฟังน้ำเสียงเราก็คือย่านย่านเสนียงมีปะแบบลักษณะเบ้าเราก็คือแบบเสียงสั้นๆน้อยหนึ่งแต่ว่าเสียงก็มือนเนาะวางหนึ่งนีมืองานตอนสิบสองโมงครึ่งเสียงมืองานน้อยหนึง่ง เมื่อจอบลูกอหละเมื่อจอบลูกแล้วก็ออกมาใหม่ออกมาใหม่ออมหมตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะเมื่อประมาณสั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสี่โมงละก็ยังบบเห็นทางลวงเพิ่งกลับมาเถื่อนเนาะกะว่าถาเพิ่งกลับมาแหละแต่แสงยังสีออกเมือ่อแต่ว่าสี่โมงละยังบบเห็นเพิ่งมาจากสีไดเมื่อก่อนเพิ่งมาโบดูว่าแนวใดก็ยังโบหัว เพิ่นสิมาจากงงก็ว่าแม่ต้องโทงเลยโทรนำเพิ่นไปหอบหนึ่งละเพิน่นมาจากหน่อยเพิ่นมา่าสัสน่นใส่มืดเพิ่นบ่จักทางไอ้วงเพิ่นก็มาแล้วเนาะสบายดีน้องวันดีลูกจะมาเฮือนบ่เมื่อกี้นี่อ,อาบน้ำแล้วบ่ามาเมือนค่ะก็ <laughs> ได้อบ,บ่ ยิ้มบ้างยิ้มใส่กล้องค่ะยิ้มให้เห็นแคลคุงกว้างดูโดยสแสงกับสิได้ออกเมือ่อแล้วเนาะตอนนี้กระทังไอ้วงผนมาแล้วเนาะเพื่อนเอาน้องมันดีมาน้ำบานีกมาแล้วก็สติกรับละนัะ่งเฝ้าอยู่นี่กับมืดมือสแสงกันเลย แม่แสงชิมืองานะเด้อบาสิพาจะไปซองไฟละหมอิ่นพาาล้วบรไปัยซ้ำเมื้อนี้นะยิ้มซะยิ้มให้แม่แสงบานหนึ่งยิ้มละรอเด้อโดยเอแม่แสงสิมือนละบันดนีนะ <c oughs> พอเจ้ามาแล้วแม่แสงสีิมืองานะเด้ออยู่เฝ้าเจ้าก็ได้ <c oughs> ยิ้มล,ล <c oughs> รอจะกินอย่างบอกดู จะอยากกินยังงนอืมยัไ่ลงนจอยากกินย่งงไกินไม่ได้กินข้าวกินข้าวอยากินข้าวกินแล้วบอก่ข้าวมื้อานี้แซบกิน้บอากกินข้าวนะแซบอยู่บ่แซบอย่บ่กินข้าวนะแซบแซบอิ่มอยู่บ่ล่ะ โดยเนาะตอนนี้การสแสงกสิกริกับล้วเนาะเพราะว่ามาฮอนนี่กะแรงแล้วเกือบสี่ห้าโมงล้วสแสงกสิณิกับเมื่อเบิงลูกก่อนเนาะเพราะว่าป้าลูกอยู่ไว้กับป้าเพื่อนเนาะโดยกับเนาะก่อนจบขีปกะขอขอบุญขอบุณเนาะทางอ่นแม่วิพรพรพันเนาะี่วาพันซื้อเ o w e แบงเนาะให้เป็นของขวัญวันเกิดของสแสงเนาะ โดยก็ขอขอบุณขอบุณทางอแม่เพื่อนล,ลายเด้อเนาะขอให้แม่เพื่อนอยู่ดีมีแหงเด้อปัสะจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะโดยนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมืน่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อแม่เด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อปัสะจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโดยอ่ะแล้วก็ขอขอบุณขอบคุณเนาะบูมูเพื่อน ผูจีวาเพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์คลิปของสาแสงแล้วนกะ็เบิ่งคลิปตั้งแต่น้นจนจบโดยบระคามโฆษณากา็ขอขอบุญขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแ้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะมีแต่ความจเจริญเจริญตลอดปีใหม่นี้แล้วนกะ็ตลอดไปเนาะโดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อนะนะสบายดี